อุ๊ยตายน่าไม่อายจริงๆรีบปล่อยท่านชายของพวกเรานะนี่มันใช้เวลาทำแบบนี้เห
เออ
เร็วไปเปิดหน้าต่างให้กว้างๆให้เขา
รอ
ไปเปิดหน้าต่าง
ได้สูดอากาศเร็ว
ฮะ
กว้างๆไว้
เข้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อากาศจะได้ถ่ายเท
หาซัวยาล่ะยาเม็ดรักษาโรคหัวใจเฉียบพลันหรือว่าโสมแผ่นยาที่
ได้ได้
ยาเร็วเข้าชักช้าอยู่
ช่วยชีวิตเขาล่ะ
เอายายาเอาเอาเอา
ได้ มาแล้ว
เอา
เม็ดใหญ่เป้งขนาดเนี้ยเขาสลบไปแล้วอย่าให้เขาสำลักตายหรือไง
อืมอืม นี่ไม่รู้เรื่อง
ท่านก็อือหือ
เออเอาไงดีอะสงสัยต้องเมาส์ทูเมาส์เออนั่นแหละ
ลังเลอะไรล่ะ เร็วเข้า
เฮ้ยเออ
อ๋อกลิ่นนี้
เออ
ฟื้นแล้วเหรอในที่สุดท่านก็ฟื้นท่านจะตายไม่ได้เด็ดขาดนะหาสู้โชคดี
ข้าบอกแล้วว่าองค์หญิงสามไม่เป็นไร
เฮ้ยเงียบไว้ ใครเป็นคนทำ
เอา
โอ้โห
ท่านหญิงหมดสติอยู่เลยกลืนยาเองไม่ได้จะทำยังไงกันดี
จะทำยังไงดีท่านหมอ
เออนั่นสิท่านหมอยังมีวิธีอื่นอีกไหม
เฮ้ย ข้าก็จนปัญญาเช่นกัน
โอ้ย
อ๋อพิษนี้เป็นสูตรที่ต้องใช้พิษถอนดื่มไม่ได้เนาะ
โอ้โอ้ฉันหมู
หัว ยาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
ไม่ต้องใช้ช้อน
หัวหัว
ท่านผัวจะได้รับพิษไปด้วยอะสิเนี่ย
ยาพิษนี้รุนแรงท่านผัวห้ามดื่มเด็ดขาด
ท่านผัว
เอา
หัวหัว
ขอให้รอดทีเถอะ
หญิง
ท่านดื่มไม่ได้เนาะเอาเอา
ช่วยแล้ว
แย่แล้ว
อาจจะดีขึ้น
โอ้
ถ้า
นิ่งเลย
เฮ้ย
วิธี พิษ ท่านผัวโดนพิษด้วยหรือเปล่า
ท่านหมอ รีบดูเร็วเข้าท่านหมอเจ้าลูกคนนี้
จะทำอะไรอ่ะ
ถอดเสื้อไงใส่ยานะ
ข้าบอกแล้วไง ว่าเจ้าไม่ต้องยุ่งอ่ะ
ทำไม ท่านเขินเหรอ
ข้า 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 เรื่องเล็กแค่นี้ข้าจะเขินทำไม ก็ได้
中的丝线晶莹，根根分明映衬着
ขอโทษ ทำท่านเจ็บใช่ไหม
你。千帆历尽清醒，我有你。点一盏心心相印，月月守护你。你留给我的耳语，都是爱
ข้าจะค่อยๆ
เอ้ย
意。策马疾驰，昼夜四季，
หือ เอาซะแรงเชียว
风花雪月都看尽。悄悄说最喜欢你怀里。要长相守，也要听此刻虫鸣。要心无间，也要情眼角眉心。入故了相思路，零落于相思处，还相思不得相思，
เสี่ยวไป
相思几多篇幅。
อย่าผลักข้า
无字的
ข้าเวียนหัว
书，墨香情深的毒，写梦话几番彻骨，
ฮะ
最
ทำไมเลือดไหลเยอะเช่นนี้
อย่าขยับ
个人。
ให้ข้าพิงสักครู่
ท่าน ท่านเพียงแค่พิงไม่ได้ ท่านต้องนอนลงตรงนั้นให้ข้าตรวจดูว่าบาดเจ็บที่ใด หากเจ็บแล้วก็ท่านก็บอกออกมานะ
อืม เจ็บ
ฮะ
อืม
ขอโทษ
รีบพันแผลสิ
เออใช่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  พันแผล อยู่ใกล้ไป โอ้ย
มัวยืนทำอะไรอยู่
เออใช่ใช่ใช่พันแผล เออลืม
เจ้าทำอะไรเนี่ย
ก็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 พันแผลไง
ยาล่ะ
ยาเหรอเออใช่ลืมยาอ๋อ เออ ใส่เยอะๆใส่เยอะๆใส่เยอะฮะผิดจุด
นี่เจ้า
เอาใหม่เอาใหม่ อีกแล้ว เออ เยอะ
ไม่พันแล้วเหรอ
เออพันพันสิพันพันแผลใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันให้มามามา พันแผลพันไงวะเออเออพันพัน
มือไม้เงอะงะซะจริง ควรจะพันแบบนี้
อืม
เออ
อ๋อ ข้าว่าข้าช่วยเจ้าพันดีกว่าอ้ออ้อ
เออเออ